เนื่องจากเมื่อครั้งที่มาเยี่ยมรายการตอนแรกผมคิดว่า ผมไปแอบเอาหมาเข้ามาหรือเปล่าเปล่า
<laughs> ค่ะ
เขามาเยี่ยมเยียมก่อนกับเยอรมัน
ค่ะ
จริงๆวันนั้นจะฝากเรื่องไว้บังเอิญเราจัดรายการต่อ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้พูดไปเยอรมันเลยส่งข้อมูลมาบอกท่านผู้ชมฮะ คุณตุ๊กติ๊กไลฟ์แจ้งข่าวสำคัญว่าช่อง TikTok ตุ๊กติ๊กไลฟ์
อันนี้คือชื่อเดิม
ชื่อเดิมถูกแฮ็กไปแล้วโดยเพื่อนของสามีนี่แหละใช่ไหม
ใช่ คือมีเพื่อนชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นคนเกาหลีของคุณวุ้นเส้น หรือว่าคุณจอห์น วิคเมืองไทยเนี่ยค่ะ มาขอรหัสจากคุณวุ้นเส้นไป บอกว่าจะดูแลช่องให้ เดี๋ยวจะทำให้ยอดวิวสูงขึ้นปรากฏเอาช่องเนี้ยไปทำธุรกิจอย่างอื่นค่ะ
แต่ แล้วอ้างด้วยว่าทำกับคุณจอห์น
แล้วก็
วิคเมืองไทย
ใช่
หรือคุณวุ้นเส้น
เสร็จแล้วก็เลยจะไปขอ TikTok อันเนี้ยคืน account นี้คืน ปรากฏเขาไม่ยอมให้คืน เขาบอกว่าถ้าจะให้เขาคืนให้โอนเงินมาให้เขาก่อน
อ้าว มีอย่างนี้เหรอคือท่านผู้ชมไอ้ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ไปปิ้งปลาหมึก
ค่ะ
ที่จอห์น วิคปิ้งปลาหมึก
แล้วก็ชงกับชาชัก
ชงกาแฟชงชา
ค่ะ
ทำก๋วยเตี๋ยว
ล้างจาน
ล้างจานไปปรากฏตัวต่างๆมาอยู่ใน TikTok เนี่ย
ค่ะ
ถูกเอาไปแล้วเหรอ
ใช่
เจ้าตัวก็เลยดูมันจะมีความเสียใจ
เสียใจ
แล้วคุณจอห์นบุญคอยปลอบใจอยู่ข้างๆนะ
ค่ะ
แล้วบอกเลยตอนนี้ ที่กังวลคือจะเอาไปหลอกคนอื่น
ใช
ให้เข้าใจว่าเป็นคนจอห์นบุญหรือคุณตุ๊กติ๊ก
่ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยฝากผมแจ้งฝากท่านผู้ชมบอกว่า ของจริงเนี่ยเธอเปิดใหม่แล้ว
ก็คือช่องตุ๊กติ๊ก .john แล้วก็ขีดล่างวุ้น WUN เนี่ยค่ะ จอห์นวุ้นก็ฝากว่าเป็นช่องใหม่อันนี้
ถ้าจะแสดงให้เห็นถึงพลังของเรา
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปในไอ้ของที่ถูกเอาไปแล้วเนี่ยแล้วไป unfollow ดีไหม
ค่ะ คนที่กดติดตามไว้ใช่ไหมคะ
ไอ้ที่ถูกแฮกไปอ่ะจริงๆไม่ใช่แฮกเขาเรียกว่าถูกขโมย
ค่ะ ใช่
ถูกไหม
ถูกเอาไปอ่ะ
เราก็เข้าไป unfollow อันเดิมอันเดิมเขียนว่าอะไร
อันเดิมเขียนตุ๊กติ๊กไลฟ์ค่ะ เนี่ย อันเนี้ย
เราเข้าไป unfollow
ค่ะ
แล้วไป follow อันใหม่ก็คือ
ตุ๊กติ๊ก .john ขีดล่างวุ้น WUN เนี่ยค่ะ
อันนี้เราไป follow ซะ มันก็แสดงให้เห็นว่า ดีใช่ไหม
ค่ะ
ดีไหม
เพราะเสียงเครือเลยนะคะ
ไหนฟังสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กติ๊กกับพี่วุ้นเส้น ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวนะคะ ว่า TikTok ตุ๊กติ๊กไลฟ์ของพี่ตุ๊กติ๊กโดนแฮ็กค่ะ อันนี้นะคะ ตุ๊กติ๊กไลฟ์ คือโดนแฮ็กไปแล้ว แล้ว คือ พี่กลัวว่าคนที่แฮ็กไปจะไปอ้างชื่อวุ้นเส้น หรือจอห์น วิคเมืองไทย เพื่อธุรกิจและผลประโยชน์ใดๆ ซึ่งพี่ตุ๊กติ๊กและพี่วุ้นเส้นตอนนี้อยู่ที่เยอรมันค่ะ เราสองคนอยู่ที่เยอรมันและเราทั้งสองคนไม่ได้มีการตกลงหรือติดต่อร่วมงานร่วมรับงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ TikTok อันนี้เป็น TikTok ใหม่ของพี่ตุ๊กติ๊กนะคะ ที่ใช้อยู่นะคะ อันนี้นะคะ พี่ตุ๊กติ๊กอยากจะบอกว่าพี่ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับโซเชียลเลย ติดต่อหรือให้ทำอะไร พี่ก็ทำไม่เป็น เสียดาย ตุ๊กติ๊กไลฟ์ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาคืนมายังไงนะคะ พี่เป็นคนสร้างมันขึ้นมาพี่เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเองแล้วมันก็เป็นความภาคภูมิใจ ของพี่ที่ทำให้กับคนไทย มันเป็นความภาคภูมิใจของพี่จริงๆอันนี้ พี่ขอความร่วมมือนะคะขอความร่วมมือกับสื่อออนไลน์นะคะและเพื่อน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 ทุกคน ถ้าพี่เอา TikTok ตุ๊กติ๊กไลฟ์คืนมาไม่ได้พี่ก็ขอให้ทุกคนน่ะ ช่วยกันไป unfollow หรือว่า report เขาจะได้ไม่ต้องเอา ตุ๊กติ๊กไลฟ์ของพี่ไปทำในเรื่อง ที่ พี่ขอละช่วยพี่ด้วยนะคะช่วยด้วย
นี่แหละค่ะ คือ มันก็เป็นความเศร้าอ่ะเป็นความทุกข์ของพี่ตุ๊กติ๊กอะนะคะ คุณจอห์นวุ้นนั่งข้างๆ ก็คือต้องคอยปลอบเลยอะค่ะ
เห็นไหมต้องให้อย่างที่บอกไปเลย ว่าเราต้องแสดงพลังสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นอกจากจะเข้าไปกด unfollow แล้ว report มันเลย
ใช่ แล้วก็กด follow อันใหม่นะคะ
เราอย่าไปให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้ คือ เมาของเพื่อนไปอ่ะ มันอาจจะจำนวนผู้ติดตามอะไร follow อาจจะไม่ได้มากนักหรอกแต่มันเป็นความทรงจำนะ
ค่ะ
อยู่ดีๆเอาเข้าไปหมดเลยอ่ะ ใช่ไหม นี่
อืม
อันนี้บอกกล่าวสักนิดหนึ่ง จอห์นวิกดูสิ อีกนิดเดียวถ้าจอห์นวิกทนไม่ไหวนะ เพื่อนเกาหลีนี่เห็นว่าเป็นเพื่อนนะ ใช่ไหม
เดี๋ยวมีชื่อในบัญชี ค่ะ
เราสลับสับเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ว่ากันต่อ ใช่ไหมท่านผู้ชมเห็นด้วยไหม คือมันเป็นทรัพย์สินของเขานะ
ใช่
แล้วมันเป็นความทรงจำของเขาท่านผู้ชมอย่าไปคิดเรื่องเล็ก ถ้าวันหนึ่งวันใด IG ผม Facebook ผมโดนแฮ็กไป
อืม
มันได้เก็บความทรงจำไว้มากมายใน IG นั้นนะ
ค่ะ ใช่ ใช่
น้องไบรท์
ใช่ อันเนี้ยไบร์ทเข้าใจความรู้สึกเลย
คืออย่าไปคิดว่าโอ้ยแค่แอคเขา TikTok
ค่ะ เราลงคลิปเราลงรูปอะไรไว้เต็มเลย แล้วมันมีไทม์ไลน์ของมันที่เราลงมาใช่ไหมคะ
รวมถึงแม้กระทั่งความคิดความเห็นของผู้คนนะ
อา ใช่
อย่าไปคิดว่าไม่มีความหมายผมเนี่ยเวลาเปิด IG โพสอะไรไปผมมานั่งอ่านความเห็นนะ
ค่ะ คอมเมนต์ต่างๆ
แล้วมันเป็นความทรงจำ
ค่ะ
แล้วนี่เขาทำเอาจริงๆเราอย่าไปสนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้ แสดงพลังกันเถอะดีไหมท่านผู้ชม ดีไหม เดี๋ยวจอห์นวิกไปเกาหลีเลย หรือยังไง เอ้า